อุ้ยเฮีย หางานในจะกรอบ กรอบมาก กรอบมากกรอบมาก มันไม่หมุนใช่ไหมเราก็หมุนเอง
<laughs> อัตโนมือ
กรอบมาก อร่อยแซ่บ
แซ่บน้ำมูกน้ำลายไหลเลย
งั้นก็ต้องซื้อ ถ้าไม่งั้นก็ต้องซื้อ ขากล้องแบบหมุนได้อะ <laughs> อันโทษซับว่าหมุน
อืม
พี่ว่าของไอ้
ไอ้ตัวนั้นมันหมุนเนาะมันเป็น
เอ็ม
อืม
หัวมันเป็นหมุน360เลยนะ
พี่ว่าของไอเมย์น่าจะมี มันเป็น-5ไง
ต้องลอง
ต้องลอง
เพราะปกติก็คอกับลูกก็ถือจ้อแหม
ตั้งไว้มันก็จะ
เอาสีส้ม11ฝากพี่นานาไปให้ลูกแล้วก็สีซื้อปิ๊บ
ถืออย่าง
ปิ๊บ
มีคนมาเอาไหม
กำลังหาอยู่
เดี๋ยวเอาเบอร์พี่ที่เมืองไทยไป
อืม หาคนเอาบ่ได้กับคุณละคือจะได้ซื้อโทรศัพท์ไทยละให้ลูกแต่เครื่องนี้ก็เครื่อง11ก็เป็นอันนี้เครื่องเกาหลี
อืมจ้าง messenger มาจ้างมอเตอร์ไซค์มาเอาสิ
อะไร
จ้างคุณมารับ
รับที่ไหน
ผมไม่เอาเอาที่สนามบิน
อ๋อ
อืม
แต่จริงๆแล้วมาง่ายนะอนุสาวรีย์นั่งรถไฟฟ้ามารถใต้ดินอะ
อืม
เดียวรถน่ะของสนามบินน่ะ
พี่บอกให้ฝากพี่ไปก็ไม่ฝากฝากแป๊บเดียว
บอคิดน้ำอันนี้แม้ว่าเจ้าของจะเอาซิมไหนใส่ซิมไทยไหม เพราะว่า
ไอ้ปอมันฝากให้พี่แป๊บเดียวถึงละวันเดียว
OTP อ่ะ ไม่น่ามีปัญหาเนาะใช้เครื่องเกาหลีที่ไทยอ่ะ
อืม
มีไหมไม่มี
ซัมซุงมี
อืมหรือมันไอโฟน
ของแฟนพี่อ่ะ แล้วไปซื้อรุ่นที่แบบไม่มีขายในไทย
อืม
แม่งเลย import ทุกอย่างซ่อมผมทิ้งเลย
อืม
ซ่อมทีนึงแล้วไม่แล้วก็เป็นอีกทิ้งเลย
อืม
ซื้อใหม่
ซัมซุงมันมักอันมีปัญหาปีหนึ่งแล้วอะ เครื่องปีหนึ่งอ่ะ มันจะรวน
พี่ซื้อเครื่องนั้นก่อนของแฟนพี่อีกอ่ะ11นะ
อืม
ของพี่ไม่พังเลยซัมซุงเรียบร้อยแล้วตาย
อันนี้เรื่องยังไงนะ
11
ปราสาทสีทองค่ะ
หลงไฟอะไรไม่รู้
เอาเหรอ อันตลกอีเจี๊ยบ <laughs> ว่าแล้วก็มันก็หัวก่อนว่าเมืองมืดขึ้นกับหัว
เจ็บไหน
เจี๊ยบที่ติดตาของแท้
อ๋อ เจี๊ยบเมียบักบอยน่ะ
อืม
เขาถามกินข้าวแช่ได้ไหม ก็สิเรียบร้อยคักเรียบร้อยแม่แท้มึงก็ได้แต่ว่าบักบอยเบิ่งแล้วก็บ่เรียบร้อยเด้อบักบอย แต่เพลงแนวเขาเรียบร้อยไง
อืม
แต่เมียเรียบร้อยโพด
ถามมันเราอยากกินปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลา ที่นี้ใช้ปลาอะไรทอดค่ะ <laughs> พนักงานเมืองนาหรือมึงจะเอา <laughs> ปลากระพงทอดน้ำปลาหนึ่งตัวค่ะขอโทษนะคะที่นี่ใช้ปลาอะไรทอด <laughs> ซื้อมันกับบอกว่าปลากระพง
บ่รู้เรื่องปานนั้นแต่ ปานนั้นก็เปิดร้านอาหาร
มันเป็นคนที่ เขาเป็นคนแบบว่ากลัว
อองมากเลย
กลัวผิดหมายถึงว่าซ่อมไว้ร้ายไหมมันพ่อเบาเราผิดไหม แบบบอยบอกว่าอย่าไปเรียกเขาว่า ลุงพี่ยามให้เรียกว่ารปภมันก็บอกก็ได้เรียกว่ารปภก็ได้ซ้อมในบัดที่นี่รปภรปภรปภมาหอดคอนโดพี่พรบค่ะ <laughs> บอกบอยเอาอีกแล้วเมียกู <laughs> แล้วเนี่ยไปต่อทะเบียนไปต่อทะเบียนก็ไปขายปัวเขาอ่ะมาต่อทะเบียนค่ะอัน <laughs> ไปบอกเขาว่ามาต่อทะเบียน <laughs> แล้วว่าเขาเอ่ยมันว่าความเกลียดมันเป็นแบบนี้ทุกทุกที่
เจ็บของแท้
อืม หนูขอข้าวหน่อย
ของแท้ของแท้
หมูกอะไรมันเลยแบบที่นี่ <laughs> เผ็ด
เอาจานใหญ่ไปโลด
อืม
ตำแตงเผ็ดได้มื้อนี่
อืม
มันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บก็เลยใส่เผ็ด
เมนูเพิ่มข้าวก่อน แบบไรก็กินข้าวไร
เออ
กินไปเถอะมื้อเดียวเองเนาะ
ใช่ มื้อต่อไปก็ไปซดน้ำเอา เอาก็ไม่ติ้งติ่งมากเลยบัดนี้
แพ็คปี
จะเปลี่ยนมาส่งอะไรวะ ของใครวะ ใครสั่ง
หลายแท้ของไผ่ อาหารสด
ของร้าน อืม แซ่บ ของแท้ของแท้
อืม
ภาษาอังกฤษสะกดยังไงอะพักวลันพิมพ์ใส่เข้ามาใน message ด้วย
อืม สวัสดีค่ะ
เขาอัดคลิปอยู่นะ
สวัสดีค่ะคนสวย อืม
เราจะกินสาหร่าย
น้องเดี๋ยวแม่วางก่อนนะแม่ส่งอันนี้ให้ยายก่อนนะลูกแป๊บนึงนะ ได้ไหมเดี๋ยวแม่โทรหาใหม่นะ นี่อีกเท่านี้อีกเท่านี้ เข้า5 นาที โอเคเดี๋ยวแม่ส่งนี้ให้ยายแป๊บนึง
เราก็จะห่อ
อืม คอลลาเจน
คอยกัน
คอลลาเจนเหนียวมาก
ต้องไปอบมาคอลลาเจนฟันหมุน กินคอลลาเจนนุ่งละกันกรอบๆ ขอบคุณค่ะ
กินกับสาหร่ายทะเลมันก็กรอบดีว่ะกรุบกรุบดีว่ะ
อืม